ภาพมาได้เป็นคนดีขึ้นมา
ไม่หาย ไม่หาย นี่ไง
มันดีไหม แล้วรู้ไหมว่าไปเจอในเพจซูเปอร์สปอร์ตเท่าไหร่ 3,900 มาเวล 3,900 เพิ่ง search เมื่อกี้ อยากจะขอถามว่าในฐานะที่เราเป็นทีมชิงนะฮะดอลลี่ข้ามตัวนะครับ เราคิดว่าแมตช์นี้เราจะได้ไหมครับผม แน่นอนนะครับผม ฝากความไปบอกพี่ไมค์เขาสิครับว่าเรากลัวเขาหรือเปล่า <laughs> ทำไมเราทำแบบนี้ทำไมเราทำแบบนี้เราต้องไม่กลัวเดี๋ยวถามเมื่อกี้ที่เขาบอกว่ากลัวเรากลัวจริงไหมคะ จริง เนี่ยต้องอย่างนั้นสิคนเราเนาะ มันป๊อดคนเดียวมันป๊อดคนเดียวนี่เราคือเราเห็นกันมาตั้งแต่ตัวเท่านี้นะคะตัวเท่านี้ นอนเล่นตอนนั้นนอนเล่นอยู่ อันนั้นทั้งทีมเลยฮะทั้งทีมเป็นศัตรูเราทั้งทีมเนาะ นี่นะคะนางฟ้าประจำสนามซึ่งเราต้องเจ๋งมากจริงๆที่เราจะอยู่กับคนเถื่อนๆแบบพวกนั้นเขาได้ถูกไหมลูกเราตัดสินใจยังไงเราถึงมาอยู่กับคนเถื่อนแบบนี้คะ
เขามีความสามัคคี
โอ้โหนะ นี่มันคือคำตอบของนางสาวไทยชัดๆน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแหวน
น้องเล่นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
7 ขวบ
7 ขวบแล้วน้องก็อยู่ทีมนี้มาตลอดเลย
ไม่ค่ะเพิ่งมาอยู่ได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วเราคิดว่าเราจะจากพวกมันไปไหมลูก
เดือนหน้าก็ไปเล่นอยู่สาขา
อ๋อพอน้องติดแล้วเหรอคะคัดตัวติดเฮ้ยอนาคตดี น้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่อแหวนค่ะ
น้องแหวนน้องแหวนใส่รองเท้า ของไนกี้ เทียมโป้ใส่แบบนี้มานานหรือยังลูก
ไม่ค่ะตอนแรกก็ไม่ได้ใส่ ราคาแพง
คือใส่รองเท้าเปล่าเล่นบอลเหรออ๋อแม่หนูตกนะคะหนูตกนะคะแม่ก็คือน้องใส่อะไรมาก่อนเหรอน้องแหวน
พวก ราคาถูกๆอะ
มันไม่จำเป็นอยู่เนาะมันคือฝีมือกับความตั้งใจนะน้องแหวนเนาะขอให้มีความ ประสบความสำเร็จในทุกที่นะคะติดตัวแล้วขอบคุณนะคะการที่เราอยู่กับคนพวกนี้ได้เราก็อยู่ทุกที่ได้ลูกแหวนแม่บอกเลยสวัสดีค่ะ เราจะลืมไม่ได้นะคะเพราะเขาอยู่ด้วยกันน้องชื่ออะไรลูก
ชื่อจูเนียร์ค่ะ
จูเนียร์เล่นทีมนี้นานยังลูก
นานแล้วค่ะ
เล่นมาตั้งนานเท่าไหร่แล้วลูก
ประมาณ2 ปีได้
จะอยู่กับเขาอีกนานไหม
ถ้าจบม.3ก็ต้องไปต่อที่สโมสรอื่น
ขอให้
แต่ว่าจะไม่ลืมที่นี่
เยี่ยมขอให้หนูเป็นนักบอลหญิงที่ดีจะคอยเชียร์นะคะขอบคุณมากเอาแชมป์ลูกนะเอาแชมป์นะคะขอบคุณนะคะ ไปละค่ะเมืองย่าของเราน่ารักจังเลยอ่ะฉันก็อยากให้ลูกสาวฉันเล่นลูกสาวฉันวิ่งสะดุดขาตัวเองตลอด ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อ้าวนี่เราเพิ่งไปสัมภาษณ์น้องบอยเราไปผูกมิตรกับทีมนั้นอีกแล้วค่ะทำไมพวกเราทำไมช่วยอย่างเงี้ยลูกอย่าว่ากันเนาะคือว่าเราสามารถไปสองหัวได้ใครชนะเราอยู่ฝั่งนั้นโอเคนะคะ เราเดินผ่านเขาเราเดินผ่านเขา